ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจงซิงจิตกันด้วยครับผมนะเอาสิท่านนะครับนิ้วกับทีเด็ดบอลวันนี้ฮะบอลเต็ม3นะครับประจำที่ 27 พฤศจิกายนกันแล้วนะครับเมื่อวานนะครับโอ้เฮ้ยเป็นไงนะครับเมื่อวานบอกไล่เช็คราคาอีกรอบก่อนจิ้มเสมอครับทางด้านของ คัวตาแฟรงก์เฟิร์ตครับเมื่อวานครับเป็นหลายท่านน่าจะเห็นนะครับที่ป๋าโจนะครับตรงนี้ป๋าโจได้เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเป็นด้านของ อตาลันตานะครับตรงนี้นะอตาลันตาเมื่อวานเนี่ยคือเมื่อวานป๋าโจให้ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตไปใช่ไหมแต่วันนี้ครับป๋าโจก็เมื่อคืนเนี่ยตอนเย็นๆดีกว่าพูดง่ายเย็นๆอ่ะมันราคามันเปลี่ยนนะครับทุกๆครั้งเนี่ยป๋าโจบอกแล้วว่าควรเช็คราคาอีกรอบเสมอนะครับนี่คือสิ่งที่ป๋าโจเนี่ยบอกตลอดนะครับตรงนี้ท่านเดี๋ยวเช็คราคาทุกครั้งนะครับเมื่อวานครับทางด้านของปาฟอสนะครับก็เสมอไป 2-2 ครับทางด้านของโมนาโคนะครับแล้วก็จวบไปทางด้านมินวอลครับชนะไปนะครับทางด้านของ แฟรงก์เฟิร์ตอาตาเนี่ยในคลิป YouTube เนี่ยนะครับป๋าโจไอ้แฟรงก์เฟิร์ตไปก็จริงครับเพราะว่าราคามาแบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าใน @joe65 คืออัตาลันตาเมื่อวานก็จวบเต็มนะครับเอากลับขึ้นมาได้แล้วนะครับตรงนี้นะค่อยชั่วหน่อยนะครับตรงนี้ก็ลุยกันต่อสำหรับวันนี้ครับเป็นหน้าของยูโรปาลีกนะครับดู3ทีมครับที่ป๋าโจจัดให้นะครับตรงนี้คอนเฟอเรนซ์ลีกก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ป๋าโจหยิบมาแค่3คู่นี้นะครับเยอะจนตาลายดีกว่าพูดง่ายๆครับเยอะจนตาลายนะครับตัวแรกครับเป็นตัวไหนเอ่ยนะครับเป็นหน้าปอร์โตเจอกับนิดนะครับคู่2เป็นหน้าของลีเจอกับดินาโมซาเก็บครับคู่ท้ายครับเป็นด้านของชเวดากองจากพม่าครับเจอกับไส้อั่วนะครับไส้อั่วบัวคาเลสนั่นเองครับ <laughs> นะครับโอเคงงกันเด็กทีมเลยวะเนี่ย <laughs> นะครับโอเคก่อนเริ่มต้นกันนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับตรงนี้นะงานด้วยนึงครับก็ฝากติดตามนิดนึงครับทางด้านของช่องของสมทวินล้นล้มเตอะนะครับตรงนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับตรงนี้นะติดตามเขาไว้นะครับเพราะแนวทางดีๆมีแจกกันทุกวันเมื่อวานครับเข้าวินเต็มกัน4ตัวนะครับตรงนี้ก็บอกคำเดียวว่า very good นะครับตรงนี้นะครับเมื่อวานเข้ากันเต็มๆ4ตัวเต็มนะครับตรงนี้นะมีนะครับมีเข้าเต็มๆกันเนี่ยท่านก็ต้องไปจัดดูแล้วนะครับว่าท่านชอบแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับตรงนี้เปลี่ยนแนวทางดูครับตรงนี้ดูแนวทางอื่นเพิ่มเติมนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับตรงนี้ก็ฝากกันนะครับบอลเต็งสุดติงนะครับสุดติงสุดตีนเนี่ยก็ยังมีจวบกันอยู่นะครับตรงนี้ก็สามารถดูได้เห็นไหมครับเห็นไหมเมื่อวานเขาให้เป็นปลาฟอสไปอีกตัวนะครับตรงนี้เป็นบอลเต็งของเขานะฮะก็จัดดูนะครับของแบบนี้นะฮะท่านต้องพิจารณาครับว่าแนวทางแนวคิดการวิเคราะห์แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่านั่นคือแนวทางที่ท่านสามารถเอาไปเป็นปรับความคิดปรับแนวคิดของท่านเองได้นะครับก็ฝากกันเลยครับตรงนี้นะครับสำหรับช่องของสมทวินลมโตะนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวไงนะครับตรงนี้ท่านพิมพ์ไปเนี่ยเห็นไหมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับพิมพ์ตามชื่อนี้ไปเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยโอเคเอ๊ะหลายคนว่าทำไมป๋าโจแนะนำหน่อยก็แนะนำนะครับเพราะบางทีครับคนบางทีเขาทำดีๆมาเนี่ยแต่บางทีไม่มีคนเห็นไงเข้าใจป่ะ ทำดีไม่มีคนเห็นก็มีเยอะแยะไปนะครับตรงนี้ก็เลยเอามาแนะนำให้เห็นกันนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยครับโอเคครับมาลุยกันที่ดอกแรกเลยนะครับทางด้านของปอโต้เจอกับนี้นั่นเองครับคู่นี้นะครับโอ้โหปอโต้ต่อโหดพอสมควรและแม่งไม่เคยเจอกันด้วยเนี่ย ไม่เคยเจอครับวันนี้ปอร์โต้ตอนนี้ที่ลูกควบลูกครึ่งปอร์โต้จากฝรั่งไม่ใช่จากฝรั่งเศสฝรั่งเศสโปรตุเกสเจอกันนี้จากฝรั่งเศสอ่ะมาดูครับปอร์โต้ครับเป็นทีมที่นี้ป๋าโจชอบมากนะแต่พอเราเลือกมันทีไรตายหาทุกดอกไม่เข้าใจว่างงนะครับอ่ะปอร์โต้ครับผลงานใน5เกมครับชนะ4เสมอกับอูเทคเกมเดียวนี่คือฟอร์มจาก FC ปอร์โต้จากโปรตุเกสครับส่วนก็เล่นในบ้านครับตรงนี้ครับเสมอทีมเดียวครับให้กับเบนฟิก้านะครับทีมแกร่งของเขาเลยนะครับตรงนี้จริงๆกับป๋าโจชอบนะปอร์โต้เบนฟิก้าเนี่ยแต่ทำไมไม่รู้เป็นไงไม่รู้ได้ดูเลยและปอร์โต้เองครับนี่มามีชนะชเวดาชเวดากองด้วยนะครับเห็นป่ะเห็นนะดูครับนี่คือฟอร์มของเขาครับปอร์โต้นะครับ5เกมชนะ4เสมอ1 10เกมครับแพ้เกมเดียวให้กับลิก้า FC ในแบบอุ่นเครื่องเท่านั้นถือว่าในบ้านของ FC ปอร์โต้แข็งโป๊กนะครับแข็งโป๊กแต่จะเป็นตามคาดหรือเปล่าต้องลุ้นนะฮะโอเคมาดูครับแล้วดูนีสครับคู่แข่งจากฝรั่งเศสครับผลงานครับชนะแค่ลีทีมเดียวครับ 2-0 นะครับตรงนี้กับเล่นในบ้านและก็นอกนั้นครับ4เกมหลังสุดบอกง่ายๆหมาไม่แหลกนะครับบอกเลยหมาไม่แหลกครับเว้ยครับบอกเลยว่า4เกมสุดเน่าเสนียดนะครับตรงนี้นะทีนี้เห็นนะครับฟอร์ม5เกมที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเกมเยือนล่ะเกมเยือนชนะทีมเดียวกับแลนนะครับแล้วก็เสมอเกมกับโมนาโกแล้วก็แพ้ถึง3เกมนะครับนี่คือฟอร์มของนิดนั่นเองนะครับทีนี้ครับเรื่องของราคานะครับน่าสนใจครับวันนี้ที่สนามเท่นะดากอนสเตเดียมใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับมั่วนะฮะ <laughs> อ่ะมาดูดีกว่า Open Sesame นะครับแล้วครับเปิดมาที่ลูกครึ่งครับเยอะเลยถ้าเป็นลูกหนึ่งอ่ะต้องบอกว่าบวก10ลูกหนึ่งนะขาดแน่ๆนะครับดูจากทรงเปิดแล้วดูราคาลูกครึ่งครับมันอยู่ทางฝั่งของเจ้าบ้านซะเยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆครับอ่ะป๋าโจว่าให้ดูอยู่เจ้าบ้านซะเยอะนะแล้วก็ราคาเปลี่ยนไปหน่อยครับไหลขึ้นมาแค่ราคา water นะครับ water เท่านั้นที่เปลี่ยนครับก็เป็นแค่-10นะครับจากตอนแรกครับมีขาวไปปลายขาวไปปลายจนมาเป็น-10ก็ง่ายๆครับก็อย่างนี้ขาวไปปลายนะครับแล้วก็เป็นโละสินะครับโละสินะครับประมาณนั้นก็ประมาณนี้เองนะครับก็ขึ้นมานิดหนึ่งขยับขึ้นมาหน่อยๆนะครับก็ถือว่ายังไงซะยืนพื้นครับอยู่ด้านปอร์โตมากกว่าแต่ถ้าราคาหน้าเสือน่าสนใจครับดูฮะ มาครับที่ราคาหน้าเสือนะครับ FC ปอร์โตเจอกันนี้นะเที่ยงคืน45 ทีครับลูกควบลูกครึ่งอ้าวเดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนแฟบแฟบนะครับ89นะครับกับ97นะครับตรงนี้ท่านลองเลือกพิจารณากันดูก่อนว่าราคาเป็นยังไงสวยไหมสวยไม่สวยถามใจกันก่อนนะครับแล้วก็มาดูราคาที่1มาเละครับ1มาเละเนี่ยนะครับ63ต่อลบ77นะครับตรงนี้ในความหมายคืออะไรนะครับ63เนี่ยลูกนึงเนี่ยแห้งเหือดโอ้โหโคตรแห้งยิ่งกว่าอีสานแล้งสมัยก่อนนะครับตรงนี้ดูดิน้ำเหือดแห้งเหลือเกินแต่ทางด้านลูกครึ่งครับโอ้โหได้ประมาณกับ90เลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของสกอร์สูงเต็มเกมนะครับน่าสนใจตรงนี้2ควบ2ครึ่งครับตรงนี้เปิดมาป๋าโจว่าน่าจะยิงกันไม่เยอะนะครับน่าจะยิงกันไม่เยอะไม่เยอะมากไม่เยอะมากอาจจะแบบว่า2ตุ้งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่เยอะ2-1อะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะเพราะคู่นี้ก็นิดเองก็ ถือว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีตีนที่ไหนล่ะใช่ไหมก็มียิงได้แหละแต่ยิงได้ขนาดไหนหรือเปล่ายิงขาดไม่ขาดไม่รู้อ่ะอยู่ที่กองหน้าแล้วจังหวะของทีมเนาะก็ดูครับวันนี้ปอร์โต้ไปต่อค่อนข้างขาดนะจากราคาเปิดเลยนะครับถึงมาตอนนี้1คูณ2ครับก็ขาดเสนียดนะครับตรงนี้นะค่อนข้างเยอะ45ทีแรกครับก็เปิดเอื้อให้ทางด้านของ FC ปอร์โต้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเรื่องของราคาตรงนี้ซึ่งตัวแรกครับป๋าโจเนี่ยมองเลยครับว่าปอร์โต้เนี่ยขาดไม่ขาดเท่านั้นเองแต่ว่าจะยิงเยอะไม่เยอะเนี่ยป๋าโจว่ายิงไม่เยอะนะครับและนี่คือสิ่งที่ป๋าโจเห็นจากที่เขายื่นมาให้ดูนะครับตรงนี้นะตัวแรกครับป๋าโจขอเชียร์เลยละกัน FC ปอร์โต้ครับตัวนี้นะ FC ปอร์โต้ป๋าโจชอบนะครับประมาณนี้นะครับเป็นตัวเลือกตัวแรกที่ท่านลองพิจารณาดูว่าท่านชอบหรือเปล่าไม่ชอบท่านเปลี่ยนตัวได้นะครับเพราะนี้ค่อนข้างเยอะส่วนท่านนะครับต้องการแนวทางดีๆเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะทักทายกันได้ครับแอดโจ5นะครับตรงนี้หรือจะอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับตรงนี้โอเคครับตัวแรกจัดไปขอเชียร์หน้า FC ปอร์โต้นะครับตัวที่2ต้องมาต่อทางด้านของลีนะครับนะฝั่งข้างเสียเหมือนกันเจอกับดินาโมซาเก็บนะครับจากโคแอตนี่ฮะอ่ะมาดูซิคู่นี้ทำไมป๋าจะหยิบมาเพราะอีหยังวะนะครับก็มาดูกันหน่อยดีกว่านะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยเจอกันเลยนะครับมาดูฟอร์มหน่อยลีเองครับผลงานใน5เกมที่ผ่านมาชนะ2แพ้3แล้วดูครับเกมแพ้แม่งแพ้นอกบ้านหมดเลยชนะก็ชนะในบ้านหมดเลยอาฮ่าอาฮ่าเห็นไหมอาฮ่าก่อนนะครับอาฮ่านะครับจะอาฮ่าใกล้ๆกันนะบอกเลยแหกนะครับบอกเลย นะครับส่วนในบ้านครับตรงนี้นะฮะก็มีชนะ3เสมอเกมและแพ้ด้านของ PAOK ซาโลนิกานะครับแค่4-3เองนะลี่นะครับในบ้านเป็นทีมที่แข็งนะครับนี่คือทีมหนึ่งที่ป๋าโจค่อนข้างชอบสมัยก่อนแม่งเป็นแชมป์ลีกเอิงด้วยตอนที่มันได้แชมป์โคตรเก่งนะครับนี่คือลีหมานายจากฝรั่งเศสครับและทีนี้ครับมาดูฟอร์มผู้มาเยือนครับอย่างด้านของดิโมซาเก็บจากโคแอตนะครับตรงนี้ตามลุกก็ดูครับแพ้ไป2เกมครับนี่เห็นไหมเนี่ยสตาร์บิโก้ไปแล้วก็ทางด้านของอะไรเนี่ยอินทานะครับอินทา1961พูล่านะครับแล้วก็มีชนะถึง3เกมเฮ้ยไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ภาพรวมไม่ได้แย่นะครับส่วนเกมเยือนนี่แหละที่น่าสนใจครับแม่งชนะเกมเดียวให้กับโคโรแวกนะครับตรงนี้ไอ้คาโรแวกไปนะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วก็เสมอเกมเดียวให้กับมาโมครับแล้วก็แพ้3เกมเพราะเกมเยือนไม่ค่อยดีนั่นเองครับนี่สีปาโจเลือกมาให้นี่ฮะแล้วเรื่องของราคาก็ยังน่าสนใจครับนี่ดูโอ้โห มันต่อโหดไม่โหดถามใจเธอก่อน Open Sesame นะครับราคา Open ครับครึ่งควบลูกยืนพื้นเลยนะครับทางด้านของลีถ้าเป็นลูกนึงครับบอกว่ามึงลองไปเลย <laughs> แต่นี่คือราคาเปิดก่อนนะฟังดีนะนี่คือราคาเปิดแต่พอแม่งไหลสังเกตป่ะพอสังเกตป่ะราคาไหลครับนั่นมีแต่ลูกนะแต่ลูกนึงครับตอนนี้ยืนพื้นทางด้านของฝั่งลีเจ้าบ้านครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ1เมล็ดต้องเชียร์จัดๆนะครับเห็นไหมคือกับลูกก็อยู่ทางบ้านฝั่งเจ้าบ้านหมดอะแต่ลูกตอนแรกให้อยู่เยือนนะตอนแรกให้อยู่เยือนนะแต่ตอนนี้ไม่ครับให้อยู่เจ้าบ้านแล้วเพราะราคามันยืนพื้นเจ้าบ้านนั่นเองครับโอเคมาดูราคาที่อีกรอบครับเพื่อความชัวร์ อ่ะมาครับตัวที่ 2 ให้มองตรงนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ลี่เจอกับดิโมซาเก็บครับลูก1-10นะครับสกอร์สูงเกมครับ2-3นะครับตรงนี้คือกับลูกครับอยู่ที่65ก็สวยงามครับเดี๋ยวลากมาทีละตำแหน่งก่อนนะครับแยกมาครับ94กับ92อันนี้คือกับลูกครับส่วนด้านตรงนี้ครับตรงนี้นะ65แล้วก็ลด79ครับโอ้โหสวยงามครับตรงนี้บอกเลยว่า very good นะครับสำหรับทีมอย่างลี่หมาในครับแล้วถ้าใครท่านเห็นนะคือกับลูกอ่ะมันทุเรศมากเห็นนะตรงเนี้ยห่วยห่วยนะครับเปิดมาแบบแห้งอีสานแล้งครับก็ต้องบอกคนเดียวว่าวันนี้ลีเจอกับดิโบซาเก็บครับค่อนข้างดีกว่าแหละเอาจริงนะครับน่าเชียร์กว่าเยอะนะครับสำหรับราคาที่เปิดมาแล้วก็ฟอร์มในบ้านที่ค่อนข้างดีใน3เกมหลังสุดนะครับตรงนี้ถือว่าในบ้านของลีดีนะครับเพราะทีมบางทีมอ่ะมันต้องมีเจ้าบ้านเล่นในบ้านดีกับทีมเยือนดีใช่ไหมแต่วันนี้ลีกับป๋าโจมองว่าน่าสนใจและก็น่าเชียร์นะครับตรงนี้นะก็ฝากกันไว้ครับนี่คือตัวที่2ครับลีหมาในจากฝรั่งเศสครับตรงนี้นะครับท่านใดนะครับอยากได้แนวทางนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้ทักทายป๋าโจมาที่แอดโจ5ครับบอกเลยการันตีแน่นอนชัวร์แน่นอน 100% ครับทักทายกันได้ฟรีไม่มีใครจ่ายทั้งสิ้นนะครับโอเคคู่สุดท้ายนะครับตรงนี้ตัวที่2คู่ที่2ลืมก่อนตัวที่2ครับสรุปเลยนะครับขอเชียร์หน้าของลีหมาในนะครับที่เจอกับดิโมซาเก็บคู่ท้ายครับมาลืมบอก2คู่แรกเนี่ยมันเที่ยงคืน 45 นาทีนะลืมไปนะครับตรงนี้นะแล้วคู่ท้ายเนี่ยตี 3ตรงครับคู่ดึกเลยนะครับเป็นด้านของกองทัพพม่าครับชเวดากองนะครับตรงนี้จะยกทัพมาตีทางด้านของไส้อั่วบูคาเรสต์นั่นเองครับมาดูกันดีกว่า <laughs> งงกันเลยทีมอะไรวะมันมีท่านหนึ่งครับดูคลิปป๋าโจว่าป๋าโจเอาคนนี้มาเล่นบ้างดีกว่าเล่นให้เหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวครับนะยังไม่ลืมนะเอาโอเคครับมาชเวดากองครับเจอกับไส้อั่วบูคาเรสต์ครับเจอกันมาครั้งหนึ่งปี2011นะครับตรงนี้เสมือนแข่งสนามกลางเสมอไป 1-1 ก่อนครับตรงนี้นะห่างหายไปนานเจอกันอีก14 ปีแห่งความหลังนะครับตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ชเวดากองครับตรงนี้จากเซอร์เบียนะครับตรงนี้ชนะมา3เกมครับเสมอเกมแพ้ล่าสุดให้กับทางด้านใครไม่รู้นะครับตรงนี้ครับFK จาวออีวานจิก้าชื่อมึงจะอ่านยากไปไหนนะครับตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เห็นไหมแต่ฟอร์มดูภาพรวมดีนะเซอร์เบียนะครับจากชเวดาจุลกองในบ้านครับนะเห็นไหมชนะ3เสมอ2ในบ้าน5เกมหลังสุดครับ10เกมนะครับแพ้ทีมเดียวนะครับให้กับปาฟอสเท่านั้นนะครับโอ้โหเป็นไงไม่ธรรมดานะครับชนะ6เกมเสมอ3ครับนี่ฟอร์มของในบ้านของเชเวดาจากเซอร์เบียส่วนหน้าของ ไส้อั่วบูคาเรสต์ครับจากโรมาเนียครับก็ผลงานที่ท่านเห็นครับแพ้ทีมนี้กับบาเซลนั่นเองครับชนะ2เสมอ2ครับตัว2เกมสุดเนี่ยเขาเสมอ2เกมติดเลยส่วนเกมเยือนนะครับชนะ2เสมอเกมแพ้ไปแล้ว2เกมให้กับบาเซลแล้วก็เมตาล็อกโลบูต ชื่อทีมมึงจะอ่านยากไปไหนนะครับตรงนี้ <laughs> นี่คือประมาณนี้นะครับฟอร์มจริงๆอ่ะคือไม่ได้หนักกันเท่าไหร่หรอกนะครับแต่วันนี้ต่างกันตรงนี้สิชเวดาวันนี้ต่อขาดขาดมาคาแจ่มๆนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกคำเดียวว่ามันต้องยังไงก่อนเอามาดูครับจากที่ราคา Open Sesame ก่อน Open Sesame เรามองกันที่ราคาขึ้นครบลูกกันก่อนนะครับมันเป็นประมาณนี้ มีบวก10กับข่าวและคราวนี้ครับราคา1ลูกนะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องไหมมาดูเธอก่อนนะครับตรงนี้มาดูก่อนนะครับตรงนี้และลูกครึ่งลูกครึ่งครับประมาณนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับก็พูดง่ายๆครับถ้าจากราคาเปิดลูกครึ่งลูกครึ่งอ่ะต้องอยู่ฝั่งทีมเยือนเนาะแต่ครึ่งกับลูกครับกับ1ลูกต้องยืนพื้นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเชเวดาแต่น่าสนใจคือตรงนี้ครับจากครึ่งเรื่องไม่เคยเปิดมันไม่มีแล้วเด้มันมาเป็นขั้นต่ำคือ1เมล็ด ขาว แล้วมันไม่ใช่ขาวธรรมดาด้วยมันกลายเป็นบวก10เลยเว้ยแต่ตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วก็มาลูกครึ่งนะครับ-5โอ้โห ไหลทะยานนะครับทะยานฟ้าเลยอาจจะเขียนให้ดูครับนี่ประมาณนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่เขียนให้ดูอย่างนี้ครับ การที่มันไหลอย่างนี้ครับจะให้ลองทนไหวไหมล่ะถามใจเธอก่อนนะครับนี่คือจากราคา Open Sesame แล้วก็ราคาไหลนั่นเองครับส่วนนี้มาดูราคาหน้างานทีครับ มาครับดอกสุดท้ายตัวร่างสุดดูคู่นี้จบทิปบอลนอกมีแจกนะครับตรงนี้นะดูให้จบนะครับชเวดากองจากพม่านะครับตรงนี้มาดูนะครับไม่ใช่เซอร์เบียจากพม่านะดูครับโอ้โหแห้งเหือดยิ่งกว่าอีสานแรงนะครับ77 ลบ 91นะครับส่วนครึ่งโคลูนะครับ59นะครับกับลบ73โอ้โห ป๋าโจมองว่าโอกาสแม่งไหลลูกคู่ลูกครึ่งมีสูงตอนนี้นะครับใครเห็นตัวนี้นะต้องยกให้เลยครับเป็นตัว number one ของวันนี้ครับ VIP นะครับวันนี้ยกให้เลยเป็น VIP นะครับในคลิปเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้แจกกันตรงนี้เลยนะฮะว่ามันน่าสนใจแค่ไหนครับเนี่ยชเวด้าชเวดากองสวยงามตามท้องเรื่องจาก Open Sesame และมันไหลมาแบบนี้นะดูเรื่องของราคาครับทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มันเห็นเนี่ยนะครับน่าสนใจมากๆนะฮะตอนครึ่งแรกเนี่ยอาจจะฝืดๆหน่อยนะครับอาจจะแบบฝืดๆหน่อยนะครับแต่ป๋าโจเชื่อว่าครึ่งหลังแม่งกดได้แน่นอนครับสำหรับทางของชเวดากองจากพม่าครับวันนี้ทับไม่แตกครับต้องตีเมืองแตกนะครับไส้อั่วเราจะได้จวบนะครับตรงนั้นเอง <laughs> นะครับตัวท้ายครับขอเชียร์เลยชเวดากองครับราคานี้สวยงามตามท้องเรื่องครับโอเคครับนี่คือ3คู่3ทีมสรุปนิดนึงดีกว่านะครับตรงนี้3คู่นะฮะตัวแรกเลยนะครับตรงนี้ FC ปอโตตัวที่2ครับทางด้านของลีตัวที่3ครับชเวดากองจากพม่าครับจัดไป3คู่3ทีมตัวนี้ให้ดูเป็น guideline ก่อนนะครับแต่ท่านอย่าลืมเช็คราคาอีกรอบก่อนเสมอป๋าโจให้ท่านดูเนี่ยเพื่อหนึ่งก่อนนะฮะจะได้เห็นว่าช่วงนี้ที่ป๋าโจอัดคลิปไปเนี่ยราคาเป็นยังไงเมื่อวานเนี่ยเอาตรงนะบางทีในคลิปก็บอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตก็ใช่แต่ป๋าโจต้องมาเปลี่ยนเพราะอะไรบอกแล้วเช็คราคาอีกทีราคามันพลิกมาอยู่อัตตาลันตานะเมื่อวานใครเห็นน่าจะรู้นะครับลองพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับเมื่อวานเราเห็นอยู่แล้วเนาะโอเคครับนี่คือ3คู่3ทีมที่ป๋าโจจัดให้นะทีนี้ก่อนถึงที่มันนอกกันก็ฝากกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับช่องของสมทวินเริ่มโตะนะครับตรงนี้จัดหน่อยนะครับเชียร์หน่อยเชียร์เขาหน่อยนะครับตรงนี้นะข้อมูลดีๆความคิดดีๆแนวทางดีๆมันก็มีมันต้องมา อดทนนะครับอดทนที่ต้องแบบว่า นั่งเลือกนั่งคัดกันทุกๆวันอ่ะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเอาจริงๆนะของพวกนี้นะครับพยายามทุกคนพยายามตั้งใจที่จะหาแนวทางดีๆมาให้นะครับนะท่านก็ลองพิจารณาดูอีกหนึ่งช่องทางนะครับของสมทวินล้มโต๊ะก็ฝากทุกๆท่านกันไว้ด้วยนะครับเอาละครับถึงเวลาของทิปนอของป๋าโจแล้วมาดูดีกว่าเยอะเวอร์เอาเฉพาะยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกพอนะเพราะมันเยอะเกินนะครับทางด้านของยูโรปาลีกก่อนละกันเริ่มที่ตัวแรกครับทางด้านของวิลล่าคาเฟ่ครับเจอกับไอเด็กหนุ่มยังบอยครับวิลล่าคาเฟ่ชนะ 3-1 ครับโบโลญญาชนะอาร์บีไลซิกครับอาร์บีซาบวกขอโทษ อาร์บีซาบวกนะครับตรงนี้นะคนละตัวไม่ใช่ไลซิกนะครับอาร์บีซาบวกนะตรงนี้ครับโบโลญญาชนะ 2-0 เชเวด้าเชเดกองครับจะชนะไส้อ้วกบูคาเรสต์ครับตรงนี้ 2-1 ครับ FC ปอร์โตชนะนี้ครับ 2-0 โอ้โหบอลนอกให้เหมือนกันเว้ยเฟเนบาเช่นะครับจะชนะเฟรนวารอซี่ครับ 2-1 ครับเฟยนูดนะครับแล้วก็เสมอสติกไป 1-1 มึงอย่าเฟเยอะครับแม่งเหนื่อยนะครับเก่งนะครับตรงนี้เจอกับบาเซลครับเก่งชนะ 2-1 ครับโกเฮดอีเกือนนะครับจะแพ้นาตุกาครับ 1-2 นะครับดูเอาครับประมาณนี้แคปไว้ได้นะครับดูไว้กด stop ดูก่อนนะครับแล้วก็ด้านของลี <coughs> นะครับเจอกับด้านดิโมซาเก็บนะครับลีชนะ 2-1 เนาะ ลัดกาดนะครับลูโกโดเลตลัสกาดนะครับจะแพ้เซลตาบิโก้ครับ 1-2 นะมาคาบิเทลวีฟครับจะแพ้ด้านของลงเป็นยิงครับโอลิมปิกลียงนะครับจะปรับฟเล็กกัมนะครับเต็มคาบอยแล้วครับตรงนี้ครับชนะเมาโมไปครับ 3-1 ครับพานาธิไนกอสครับจะชนะสโตมการ์ครับ 2-1 ฮะ PLK โซนิก้าครับชนะ SK บาน 2-1 ครับเพาเซนครับจะเสมอกับไฟบวกครับ 1-1 ครับแลนเจอร์ครับจะเสมอกับบากา 1-1 ครับและคู่สุดท้ายครับเบติสนะครับเบติสเจอกับยูอูเทคชนะอูเทคไป 2-1 นะแล้วก็โอ้โหเยอะว่ะนะครับตรงนี้ด้านของโรม่าครับเจอกับทางด้านของดินาซิไลครับมิดเดิล แลนด์นะครับตรงนี้ไปนะครับ 2-0 นั่นเองครับโอเคนี่คือยูโรปาลีกฟังไม่ทันนะครับแคปไว้เลื่อนกลับได้นะครับตรงนี้ก็ค้างมาให้ดูแป๊บหนึ่งทางด้านของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเยอะ อ่ะดูต่อ <coughs> อัลบดีนครับเจอกับเรือโนอานะครับไม่ใช่ FC โนอาครับตรงนี้นะโนอานะครับตรงนี้ <laughs> 1-1 ครับอักมาครับตรงนี้ครับเอซอักมาครับเจอกับเชลบอลนะครับอักมาชนะ 3-1 ครับเบเนดิกโคปวอคครับตรงนี้กับไอซ์แลนด์นะครับจะไอซ์แลนด์มิซอโซครับจะแพ้ซัมซันสปอร์จากตุรกี 2-0 ครับแล้วก็หน้าของคาวิโอล่านะครับจะแพ้คุณแม่ขอร้องน้องไมค์ไปครับ2-1 ครับวัวมหาการฟิออเรนติน่าครับจะชนะ AKA 10 ไปนะครับ 2-1 ฮัมบูดไม่ใช่ครับฮัมลุนสปาร์ตันนะครับอย่างนี้ฮัมลุนฮัมวิ่งนะครับ <laughs> นะครับเจอกับลินคอนเลดอิมครับฮานาเจ้าบ้านครับทางด้านของฮัมหลุดไว้นะครับชนะ 2-1 ครับและจากโกโลเนียครับตรงนี้ครับจะชนะด้านของคู PS ไปนะครับ2-1 นะครับนี่สมัยเด็กๆเนี่ยเห็นเจอคำคำนี้นะแม่ คุณนะครับตรงนี้ <laughs> นะครับไดต้านะครับไดต้าครับคือพี่น้องคูปต้ามาดูเจอกับสกิดิจานะครับตรงนี้ไปก็จบ1กันเลยครับตรงนี้นะแล้วก็เลดพอนานครับเสมอกับลาซาเน่ไปนะครับเลสปอร์ 1-1 ครับลิเกวอซอครับเสมอกับสปาร์ตาปาร์คไป1ครับNK นะครับพี่เยกานะครับจะเสมอได้ AK ลานาคาไปนะครับแป้งพม่าไปนะฮะโอ้ โอโมเนียนิโคเซียนะครับจะเสมอกับอีเขียบไปนะครับตรงนี้ <laughs> 1-1ฮะแล้วก็ลาคอฟครับเชสตูโชวะนะครับตรงนี้จะชนะด้านของราปิดเวียนาครับ2-1ครับแล้วก็ได้แชมป์ล็อกโลเวอร์ครับจะแพ้หน้าเชสเตอร์เน็ตครับ1-2ครับลิกซิกมาโอรมุตนะครับโอรมุนนะครับเจอกันด้านของ เจเจลอ่านไงวะลืมครับ NK เซเจนเวเจนนะเวเจนนะเวเจนอะไรประมาณสักอย่างนะครับเนี่ยนะครับจบหนึ่งไปนะฮะแล้วก็สโรวานบาติสราวานะครับตรงนี้จะแพ้ด้านของลูกดิ่งไรโยเบียกาโนครับจากสเปนมา1-2ครับสตาร์บุกนะครับจะเสมอกันด้านของคริสตัลพาเลซครับ2-2ครับแล้วก็ซินกี้ ซาลินสกี้ ซาลินสกี้นะครับแม่งลิ้นแม่งพันลิ้นแม่งแข็งแต่เราเยอะนะครับโมสตาร์นะครับจากด้านของBK ฮาเคนไปครับ2-1นะครับโอ้ย เอาจริงนะที่บอนอมเป็นอะไรโคตรเหนื่อย <laughs> นะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับนี่คือทางด้านของคอนเฟอเรนซ์ลีกกับยูโรปาเอ้ยใช่ยูโรปาลีกโอเคนะก็เอามาแจกให้กับท่านครับเป็นแนวทางและ guideline ดีครับดีๆที่เรามาแจกกันทุกๆวันนะครับถ้าป๋าโจไม่เมาซะก่อนนะครับ <laughs> นะครับโอเคนี่คือแนวทางที่ป๋าโจจัดให้ก็ลองพิจารณากันดูเพิ่มเติมนะครับใครได้เพิ่มเติมครับ @joe65 อยากกลุ่ม VIP ก็ @joe65 ทักทายกันมาได้เลยนะครับโอเคครับก่อนจากกันไปตรงนี้อย่าลืมครับฝากช่องของสมอยู่น้องโต้กันด้วยนะครับตรงนี้นะที่ป๋าโจแนะนำไปนะครับอย่าลืมฝากไลค์ Subscribe กดติดตามช่องป๋าโจนะครับและช่องของบังนัทลั่นทุกโพยกันด้วยดูแนวทางของช่องในช่องนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะครับก็ฝากกันไว้ฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ข้องขอตัวลาแล้วครับสวัสดีฮะ